สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟ มีดครัวนะครับ วันนี้เสือนำมีดที่สร้างจากเหล็ก SKD11 นะครับ เป็นเหล็กที่แข็งมากนะครับ สร้างเป็นมีดพกเล็กในราคาโปรโมชั่นนะครับ เล่มที่1นะครับที่ 1 ยาวอยู่ที่ 4 นิ้วนะครับ กว้างอยู่ที่ 1.3 นะครับ สัน 3 มิลนะครับผมด้ามอยู่ 4 นิ้ว 4 หุนนะครับ ราคา 1,000 บาทครับ ด้ามเป็นไม้ประกบไม้พยุงดำนะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ ปกติจะขายที่อยู่ 1,200 บาทนะครับ มีดมีความคมมากเลยนะครับ เล่มที่ 2 ครับอยู่ที่ 5.3 นะครับ ยาวอยู่ที่ 5.3 นะครับ แล้วก็สันอยู่ที่ 3 มิลครึ่งนะครับผม แล้วก็กว้างอยู่ที่ 1.3 นะครับ ด้าม 4.6 ครับ เป็นมีดพกเล็กนะครับ ด้ามประกบไม้พยุงนะครับ เล่มที่ 3 ครับ ยาวอยู่ที่ 5.5 นะครับ สัน 4 มิลกว้าง 1.3 ด้ามอยู่ที่ 4.5 ครับ ไม้พยุงครับ เล่มที่ 4 ยาวอยู่ที่ 5.5 นะครับ สัน 4 มิลกว้าง 1.3 ด้ามอยู่ที่ 4.6 ครับ เล่มที่ 5 ยาวอยู่ที่ 5.6 นะครับ สัน 4 มิลนะครับ ด้ามอยู่ที่ 1.3 นะครับผม ด้ามอยู่ที่ 4.5 นะครับผม กว้าง 1.3 ครับ เล่มที่ 5 ครับ เล่มที่ 6 ยาวอยู่ที่ 5.6 นะครับผม สัน 4 มิลนะครับ กว้าง 1.3 ด้ามอยู่ที่ 4.7 ไม้พยุงดำครับ ผมจัดเลยนะครับ1-6 ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทแถมฝัก PVC พร้อมส่งนะครับเป็นราคาโปรโมชั่นนะครับปกติจะขายอยู่ที่ 1,200 ถึง 1,300 นะครับ เล่มที่ 7 ยาวอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับสัน4 มิลกว้าง 1.3 ด้ามอยู่ที่ 5.2 นะครับ 1,300 บาทนะครับสำหรับ 7 นิ้วนะครับ ปกติจะขายอยู่ที่ 1,400 นะครับผม ผมจัดมากเลยนะครับกับกระชับมือนะครับตามประกบนะครับ เล่มที่ 7 นะครับยาวอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ สัน4 มิลนะครับกว้าง 1.3 นะครับ ด้ามอยู่ 5.2 นะครับไม้พยุงดำครับ เล่มสุดท้ายทรงประหลาดนะครับผมปลายจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมใบอยู่ที่ 8 นิ้ว 6 หุนนะครับสัน4 มิลกว้าง 1.3 ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้ว 1 หุนนะครับเป็นไม้พยุงประกบนะครับผม จัดมากเลยนะครับ 1,300 บาทนะครับผม เล่ม 678 นะครับ 678 นะครับสนใจโทรหรือแอดไลน์ 0897560208 นะครับผมสำหรับมีดพกเล็กราคาโปรโมชั่นนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ